ครับท่านทักษิณครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกๆถึงพรรคเพื่อไทยไหมโอ้ยท่านทักษิณยกมือนิ้วโป้งโอเคครับท่านทักษิณ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้สั่งให้นำตัวของนายทักษิณกลับเข้าไปในเรือนจำโดยให้จำคุก หนึ่ง ปี โดยไม่นับรวมวันที่พักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เหตุผลเพราะอะไร ข่าวสดRECAP จะเล่าให้ฟังค่ะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยในรอบ สิบห้า ปี ก่อนจะเดินทางไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ ทั้งนี้นายทักษิณถูกพิพากษาให้มีความผิดกรณีทุจริต เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สาม คดีด้วยกันค่ะ ได้แก่ คดีหวยบนดินมีโทษจำคุก สอง ปี คดีให้ เอ็กซิมแบงก์ ปล่อยกู้แก่รัฐบาลพม่า จำคุก สาม ปี และคดีแปลงสัมปทานโทรคมนาคม เอื้อประโยชน์ให้ชินครอป จำคุก ห้า ปีค่ะ แต่ศาลให้รวมเวลาจำคุกคดีหวยบนดิน กับคดีปล่อยกู้เข้าด้วยกัน จึงเหลือจำคุกแค่ สาม ปี เมื่อนำไปรวมกับคดีชินครอป จึงกลายเป็นจำคุก แปด ปีค่ะแต่ในกลางดึกวันเดียวกันค่ะ หลังจากที่นายทักษิณถูกควบคุมตัว ได้ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลตำรวจทันที เนื่องจากมีอาการฉุกเฉิน จากนั้นก็ไม่ได้กลับมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอีกเลยค่ะ ซึ่งระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ นายทักษิณได้รับการพระราชทานอภัยโทษ จากเดิมที่โทษจำคุก แปด ปี เหลือเพียง หนึ่ง ปี และต่อมาค่ะได้รับการพักโทษตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะต่อมาในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ อดีตสสนครนายก พรรคประชาธิปัตย์ ได้ยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อขอให้ศาลไต่สวนกรณีดังกล่าวค่ะ ซึ่งหลังจากที่ศาลไต่สวนพยานทุกปากเสร็จสิ้นแล้ว จนล่าสุดค่ะวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลมีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรกลับเข้ารับโทษจำคุกเป็นเวลา หนึ่ง ปี โดยโทษจำคุกนั้นจะเริ่มนับใหม่ทั้งหมดค่ะ โดยไม่ถือว่าการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลาในการคุมขัง โดยศาลเห็นว่าข้ออ้างเรื่องอาการป่วยการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งใจความสำคัญในการวินิจฉัยมีดังนี้ค่ะ ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังนายทักษิณเข้าเรือนจำวันแรก เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ แจ้งว่ามีอาการอ่อนเพลีย แน่นหน้าอก ตรวจพบว่าความดันโลหิตสูง พยาบาลเวรทำบันทึกส่งไปรักษาตัวนอกเรือนจำ ซึ่งพัสดีเวรอนุญาตให้ส่งตัวค่ะ จากนั้นก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเลย โดยไม่ส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทั้งที่อยู่ห่างเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนตามพรบราชทัณฑ์ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบ ที่ต้องได้รับการตรวจจากแพทย์ในสถานพยาบาลในเรือนจำ ซึ่งหากแพทย์มีความเห็นว่ารักษาแล้วไม่ทุเลาดีขึ้น จึงเสนอให้ส่งตัวรักษานอกเรือนจำได้ค่ะ ในส่วนการส่งตัวเป็นแบบฉุกเฉิน แต่เมื่อถึงโรงพยาบาลตำรวจได้พานายทักษิณไปที่ห้องพักพิเศษชั้นที่ สิบสี่ ซึ่งไม่ใช่ห้องฉุกเฉินหรือห้องอุบัติเหตุเลยค่ะ และเมื่อตรวจสอบจากเวชระเบียนของนายทักษิณไม่มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจมาดูอาการทันที แต่มาตรวจหลังพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วค่ะ ประกอบกับที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะ มีเครื่องมือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มียาขยายหลอดลม และยาลดความดันโลหิต เหมือนที่ใช้รักษานายทักษิณตามเวชระเบียนของโรงพยาบาลตำรวจเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าอาการของนายทักษิณในคืนเกิดเหตุนั้น อยู่ในศักยภาพที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถรักษาได้ไม่จำเป็นต้องส่งตัวค่ะ อีกทั้งการที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจค่ะได้ออกใบแสดงความคิดเห็น ขออนุญาตให้นายทักษิณพักรักษาตัวนอกเรือนจำต่อไป เกินกว่า สามสิบ วัน หกสิบ วัน และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยอ้างเหตุว่าต้องรักษาแผลผ่าตัด ต้องรับการผ่าตัดแบบเร่งด่วน ต้องรักษาสมองขาดเลือด และผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อมนั้น แต่กลับพบว่าเป็นการผ่าตัดนิ้วล็อก ผ่าตัดเอ็นหัวไหล่ขวา ซึ่งฉีกขาดเพราะนายทักษิณประสบอุบัติเหตุขณะพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ไม่ใช่การป่วยที่เป็นเหตุผลที่ใช้ในการส่งตัวเลย และในส่วนการผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อมนั้น ก็พบว่านายทักษิณปฏิเสธการผ่าตัดค่ะ และไม่มีการผ่าตัดกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาท จนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่าการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณนั้นไม่ชอบโดยกฎหมาย และตามพฤติการดังกล่าวมาข้างต้น บ่งชี้ให้เห็นว่านายทักษิณทราบข้อเท็จจริง หรือรับรู้เหตุการณ์ได้ว่าตนไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน และได้รับประโยชน์จากการพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่ต้องกลับไปถูกคุมขังที่เรือนจำค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ศาลบังคับโทษจำคุกหนึ่งปีแก่นายทักษิณ Khaosod RECAP สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ